สวัสดีครับ CP Channel นะครับ วันนี้วันที่ 14 กันยายน 2565 นะครับ วันนี้ก็จะมาแจ้งเตือนนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 ทั้งคนเก่าและก็คนใหม่นะครับ ที่ยังไม่เริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 เลยนะครับ ในวันนี้นะครับวันที่ 14 กันยายน ท่านจะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกแล้วนะครับผม อย่างน้อยๆนะครับ วันนี้จะต้องมีการใช้สิทธิ์แล้ว 1 ครั้งนะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์เอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าหากเลยวันนี้ไปแล้ว และท่านยังไม่เริ่มใช้สิทธิ์นะครับ สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 จำนวนวงเงิน 800 บาท ก็จะถูกภาครัฐดึงกลับไปนะครับผม ยังไงวันนี้นะครับจะต้องมีการเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกกันก่อนนะครับผม และสำหรับท่านใดนะครับที่มีการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 ไปบางส่วนแล้วนะครับ และยังมีวงเงินเหลืออยู่นะครับ ท่านสามารถใช้สิทธิ์วงเงินที่เหลืออยู่นะครับ ได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 นะครับ และสำหรับคนเก่านะครับที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 นะครับ วันนี้นะครับท่านยังเข้าไปกดรับสิทธิ์ได้อยู่นะครับผม และเมื่อเข้าไปกดรับสิทธิ์แล้วนะครับ จะต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันนี้เลยนะครับผม ไม่เช่นนั้นสิทธิ์ของท่านก็จะถูกดึงกลับไปเช่นกันนะครับ และสำหรับผู้ที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 นะครับ และมีความสนใจอยากจะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 จะสามารถลงทะเบียนได้หรือไม่นะครับ ก็มีหลายๆคนพิมพ์สอบถามเข้ามาประมาณนี้นะครับผมก็ขออนุญาตตอบในคลิปนี้เลยนะครับว่าสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 ได้ เมื่อลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขนะครับ ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 นะครับผม ซึ่งเงื่อนไขหลักๆในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 นะครับ ก็จะเกี่ยวกับรายได้ของผู้ลงทะเบียนนะครับ จะต้องไม่เกิน 100,000 บาทในช่วงปี 2564 นะครับผม และก็ถ้าหากว่ามีครอบครัวนะครับ ก็จะเอารายได้ของครอบครัวมาคิดด้วยนะครับผม ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากนะครับ ในส่วนของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 นะครับผม ที่รายละเอียดเยอะๆนะครับผม เนื่องจากว่าจะต้องเอามาตรวจสอบแล้วก็คัดกรองนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆสำหรับผู้ที่มีคุณสมบัติจริงๆนะครับ จึงจะได้สิทธิ์ตรงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ไปนะครับผม และถ้าในอนาคตภาครัฐมีการเปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง จะกลับมาลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งได้อีกหรือเปล่านะครับผมก็มีสอบถามกันกลับมากลับไปประมาณนี้นะครับผม ถ้าในอนาคตนะครับมีโครงการคนละครึ่งเกิดขึ้นมาอีก และท่านได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับผม จากข้อมูลของโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 5 นะครับผม ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำหรับการลงทะเบียนนะครับ จะมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับผม ระบุไว้ว่า ไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมซึ่งในหลายๆเฟสนะครับผมก็จะมีการระบุข้อความนี้ไว้นะครับแต่ไม่แน่นะครับผมในอนาคตนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะครับยังไงก็อาจจะต้องติดตามข้อมูลล่าสุดณวันนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่เบื้องต้นนะครับสำหรับท่านใดที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟสที่5นะครับก็สามารถไปลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตกันประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ